สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปที่ ห้า นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงโครงงานพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ เรื่องเกมกระโดดข้ามสิ่งของ ส่วนสิ่งที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้คือ ประโยชน์และสรุปครับ ประโยชน์ของการทำโครงงาน
หนึ่ง เพื่อศึกษาและพัฒนาเกม ด้วยโปรแกรม Scratch เรื่องเกมกระโดดข้ามสิ่งของ สอง เพื่อศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจเกี่ยวกับการสร้างเกม สาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนารูปแบบของเกม และพัฒนาศักยภาพของสมาชิกในกลุ่มให้มีความชำนาญ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมได้
สี่
เพื่อเป็นการสร้างบุคลากรที่มีความสามารถในด้านโปรแกรมให้แก่สังคมไทย
สรุปผลของการทำโครงงาน
สรุปผลการดำเนินงานโครงงาน ผลการดำเนินงานโครงงาน การจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์พัฒนาเกมด้วยโปรแกรม Scratch เรื่องเกมกระโดดข้ามสิ่งของ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเกมด้วยโปรแกรม Scratch และค้นคว้าเรื่องที่สนใจเกี่ยวกับการสร้างเกม เพื่อให้พวกเราทำโครงงานออกมาได้อย่างสร้างสรรค์ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเรียนรู้ของพวกเราให้มากยิ่งขึ้น ตลอดจนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างครู เพื่อนและผู้สนใจทั่วไปและเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากจะฝึกฝนการทำเกมเป็นการใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานโครงงานดังนี้ สามารถสร้างเกมที่สามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้แก่เด็กและเยาวชนได้ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเป็นการฝึกจินตนาการไปในตัว
คลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับโครงงานพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และฝากดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับ